สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ประภาสองแปดเก้านะคะนำผ้าไหมสุรินทร์สวยๆมาพบกับทุกท่านอีกแล้วนะคะ ผ้าไหมสุรินทร์เป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์จากการทำนานะคะว่างเว้นจากการทำนาก็มาทอผ้าไหมนะคะ เป็นฝีมือของชาวบ้านในชุมชนนะคะฝีมือคนในครอบครัวด้วยค่ะสนใจผ้าไหม add ไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้นะคะจองผ้าไหมสุรินทร์ สวยๆก่อนใครค่ะวันนี้ผ้าไหมสวยนะคะมาชมผ้าผืนแรกค่ะ ผืนนี้เป็นผ้าโทยกดอกนะคะไม่ใช่ไหมมัดหมี่นะคะเป็นผ้ายกดอกโทยกดอก ลายดอกพิกุลนะคะ มีชายครุยค่ะผืนนี้มีชายครุยนะคะชายผ้าเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นผ้าโทยกดอก ดอกพิกุลนะคะผืนนี้ไม่ใช่ไหมมัดหมี่นะคะเป็นการโท ให้ยกดอกนะคะ แต่ไม่ทราบเหมือนกันว่าผ้ากี่ตะกอนะคะ โทยกดอกแบบนี้นะคะเป็นยกดอกเขาเรียกดอกพิกุลแบบนี้นะคะ ด้านในจะเป็นแบบนี้นะคะบางท่านอาจจะชอบสีเหลืองทองด้านในเป็นแบบนี้นะคะแต่จริงๆดอกก็คือแบบนี้นะคะ มีครุยด้วยค่ะมีชายครุยด้วย ผืนนี้สองเมตรกว่าค่ะผืนนี้สองเมตรกว่า ผ้าโทยกดอกดอกพิกุลมีชายครุยนะคะผืนละ สองพันหกร้อย บาทค่ะ ผืนละ สองพันหกร้อย บาทราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ บางจังหวะก็มีดอกพิกุล มาแบบไม่มีครุยนะคะผืนนี้มีครุยค่ะมีชายครุยสวยๆนะคะ ไม่ค่อยมีมาค่ะ ผ้าไหมสวยๆนะคะผืนต่อไปค่ะ เป็นผ้าหกตะกอนะคะ ทอยกดอกลายลูกแก้วนะคะเครือริ้วนะคะเครือ อันนี้คือลายสีนี้เป็นเครือนะคะทำเครือมาเลยนะคะเครือเชิงแดงด้วยค่ะ ผ้าเครือแบบนี้ ต้นทุนจะสูงกว่าเครือสีดำนะคะ คือราคาเครือจะแพงกว่าเครือสีดำล้วนนะคะ แล้วเป็นผ้าทอสอดริมบนล่างด้วยนะคะทอสอดริมบนล่างด้วยค่ะ เป็นหกตะกอนะคะทอสอดริมบนล่างค่ะเครือริ้ว สีแบบนี้ค่ะ ท่านใดสนใจทักมานะคะหกตะกอสอดริมบนล่างเครือริ้วนะคะผืนละ สามพันห้าร้อย บาทค่ะ ผืนละ สามพันห้าร้อย บาท ผืนนี้อาบน้ำยาแล้วนะคะ ราคานี้เย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ผืนนี้เย็บริมแล้วแล้วก็อาบน้ำยาแล้วค่ะ พร้อมส่งค่ะ สนใจทักมานะคะ ผืนต่อไปค่ะ ผ้าทอยกดอกนะคะ เม็ดมะยมค่ะ สอดริมบนล่างนะคะเชิงล่างเชิงเดียว เขียวเหนียวซับนะคะ นกยูงแบบนี้ค่ะยูงหักรำแผนนะคะ สนใจทักมาค่ะ ทอยกดอกนะคะเป็นผ้า ทอยกดอกเม็ดมะยมนะคะสอดริมบนล่างนะคะ ผืนละ สามพันห้าร้อย บาทค่ะ ผืนละ สามพันห้าร้อย บาทราคานี้เย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ผืนนี้เนื้อสวยค่ะ เขียวเหนียวซับนะคะ ผืนต่อไปค่ะ ลายราชรถนะคะลายราชรถเชิงล่างเชิงเดียวหกตะกอนะคะ ผ้าทอยกดอกลายลูกแก้วทอสอดริมนะคะผืนนี้ทอสอดริม บนล่างนะคะนี่ค่ะแบบนี้ ลายราชรถนะคะ ผ้าลายราชรถ ราชรถสวยๆนะคะ ผืนละ สามพันหกร้อย บาทค่ะ ผืนละ สามพันหกร้อย บาท เย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ผืนต่อไปค่ะ ผืนนี้ ผ้าทอยกดอกลายลีลาวดีนะคะ เชิงบนล่างค่ะ มีหน้านางทอด้วยไหมบ้านค่ะ ผ้าทอยกดอกลายลีลาวดีนะคะ ทอด้วยไหมบ้านผืนนี้ หนึ่งคูณหนึ่งเมตรเก้าสิบไม่ถึงสองเมตรนะคะ ผืนนี้ไม่ถึงสองเมตร แต่ที่รับมาเพราะว่าความสวยของผ้าค่ะ ความสวยของผ้านะคะ เนื้อผ้าสวยลายสวยแปลกค่ะ ลายสวยแปลก ทอด้วยไหมบ้านนะคะ ตัวนี้ชอบมากค่ะ นี่ค่ะเล่นสีได้สวยนะคะ หน้านางค่ะ ผ้าไม่ถึงสองเมตรนะคะ ราคาเบาๆค่ะ ผืนละ สี่พันสองร้อย บาทค่ะ เย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ราคาเบาๆนะคะ เพราะว่าถ้าเต็มสองเมตรราคาจะสูงกว่านี้นะคะ แต่ แม่ค้ามองว่าผ้าสวย บางท่านอาจจะเอวบางร่างน้อยก็นุ่งแบบนี้ก็ได้นะคะ ท่านที่ชอบนะคะ สนใจทักมาค่ะ สี่พันสองร้อย บาทค่ะ แม่ค้าก็ชอบนะคะผืนนี้ ผ้าไหมสุรินทร์สวยๆค่ะ ผืนต่อไปค่ะ ห้าตะกอทอยกดอกเม็ดมะยมนะคะ อันนี้ฟ้านะคะ มีหน้านางชายครุยค่ะ ผืนนี้ก็เนื้อหนา ผืนนี้ผืนใหญ่เหมือนกัน ลายแบบนี้ค่ะ เนื้อค่อนข้างหนานะคะ เส้นไหมแข็งๆนิดนึง หน้านางนะคะ หน้านางสวย เส้นไหมมีหลายแบบนะคะ บางจังหวะก็เส้นไหมนิ่มนะคะ บางจังหวะลูกค้าก็ไม่ชอบไหมนิ่มนะคะ ชอบไหมแข็งๆ แล้วแต่ลูกค้าถนัดนะคะ บางท่านจะเรียกนาคล้อมทรัพย์นะคะ บางท่านก็เรียกนาคน้อยแบบนี้ หน้านางค่ะ ผืนนี้ผืนใหญ่นะคะ ผ้าผืนนี้ผืนใหญ่อยู่ ฟ้านะคะ สนใจทักมาค่ะ ผืนละ สามพันห้าร้อย บาทค่ะ อาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ เป็นผ้าเนื้อหนาๆนะคะ ผืนนี้เนื้อหนาค่ะ เนื้อหนา ไหมมีหลายแบบนะคะ ไหม เส้นเล็กๆ เล็กมาก ทอยาก เนื้อหนา เส้นใหญ่หน่อย นะคะ ผืนต่อไปค่ะ ห้าตะกอทอยกดอก เม็ดมะยมนะคะ มีหน้านางชายคุยนะคะ มังกรคาบแก้วค่ะ ผืนนี้ก็ผืนใหญ่เนื้อหนาเหมือนกันนะคะ วันนี้มีแต่ผ้าเนื้อสวยๆ เนื้อหนาๆนะคะ เนื้อหนาค่อนข้างแข็งนิดนึงนะคะ ตอนนี้ ที่แข็งนะคะ มีสองแบบนะคะ แข็งที่เนื้อผ้าจริงๆ กับแข็งที่เวลาเขาทอเขาจะเอาน้ำซาวข้าวนะคะมา รูดนะคะ เพื่อให้ทอง่ายขึ้นนะคะ เส้นไหมไม่ติดกัน ก็แข็งๆก็จะทอง่ายนะคะ มังกรคาบแก้วค่ะ ลายมังกรคาบแก้วนะคะ ลายใหญ่สวยเหมือนกันนะคะ นี่ ลายใหญ่ๆแบบนี้นะคะ ก็สวยอลังอีกแบบนะคะ บางท่านก็ชอบลายเล็ก บางท่านก็ชอบลายใหญ่นะคะ รับพิจารณานะคะ ไปไว้ใช้ค่ะ สนใจทักมาค่ะ ราคาเบาๆ สามพันหกร้อย บาทค่ะ สามพันหกร้อย บาทค่ะ อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ มังกรคาบแก้วสวยๆค่ะ สวยทุกผืนค่ะ ลายเด่นมาก ผืนต่อไปค่ะ ผ้าตะกอทอยกดอกเม็ดมะยมนะคะ เชิงแดงนะคะ แดงที่เครือนะคะ อันนี้แดงที่เครือ เชิงแดงนะคะ มนตราคชสารนะคะ ช้างนะคะ สีหวานหวานค่ะ มนตราคชสารแบบนี้นะคะ ช้างน่ารักมาก สีสวยงามนะคะ โทนหวานค่ะ ช้างสีชมพู หน้านางค่ะ หน้านางสวยแบบนี้นะคะ มนตราคชสารนะคะ สวยแบบนี้ค่ะ ผ้าเชิงแดงนะคะ ชายผ้านะคะ เชิงผ้าเป็นแบบนี้ ช้าง ทรงช้างแบบนี้ถือว่าทรงช้างสวยๆนะคะ คือช้างได้ทรงสวยมากนะคะ อ้วนน่ารักนะคะ มนตราคชสารนะคะ สนใจทักมาค่ะ สามพันแปดร้อย บาทค่ะ อาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ ผืนละ สามพันแปดร้อย บาทนะคะ ผืนต่อไปค่ะ ผืนนี้เป็นหกตะกอนะคะ ผ้าหกตะกอลายจี้เพชรค่ะ มีหน้านางชายครุยทอสอดริมบนล่างค่ะ ผ้าทอสอดริมนะคะ ทอสอดริมบนล่างเป็นหกตะกอค่ะ มีหน้านางแบบนี้นะคะ หน้านางสวยนะคะ ผืนนี้หน้านางสวยอีกแบบหนึ่ง มีหน้านางชายครุยค่ะ หกตะกอทอยดอกลายลูกแก้วนะคะ ทอสอดริมบนล่างมีหน้านางชายครุยค่ะ ผืนนี้ลายจี้เพชรนะคะ เรียกลายจี้เพชร สนใจทักมาค่ะ สามพันแปดร้อย บาทค่ะ อาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ ท่านใดสนใจผ้าไหมสุรินทร์สวยๆนะคะ แอดไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้นะคะ จองผ้าไหมสวยๆก่อนใครค่ะ ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปก่อนใคร จองผ้าก่อนใครด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ